Welcome to PARACAM สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ map PARACAM Chapter 1 กันเถอะพูดพร่ำทำเพลงเทป 000 โอเคทุกคนวันนี้เราได้รับภารกิจมาในการสำรวจที่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำการสำรวจที่นี่กันเลยนะฮะ
ประตูนี่มีพี่เปิดเข้าไปดูก่อนก็ได้
ถือปืนด้วยเพื่อความปลอดภัย ไอ้เหี้ยอะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ
เก้าอี้ล้มพี่
โอ้ตกใจหมดเลยเหี้ยเฮ้ยมีไฟเฮ้ยต้องแบบทหารต้องแบบอันนี้ไงชึบไม่มีไปต่อได้ เดินหน้า หันซ้าย หันขวา เคลียร์ชี้กำแพงไว้พลทหาร ไม่รู้หรอกนะว่าคืออะไรแล้วกูก็ไม่เห็นด้วยว่าคืออะไรแต่กูถอยไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
แค่โยนระเบิดเช็คเองพี่มัน
ไม่มีอะไรนะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอาดิ เคลียร์เคลียร์ อุ้ยเชี่ยแมลงสาบตัวโคตรใหญ่เลยไอ้สัตว์ มีกระสุนมีกระสุนมีกระสุน
Seems like we need to activate
ดูเหมือนว่าเราต้องเปิดใช้งาน3เครื่องกำเนิดไฟเพื่อเปิดประตูนี้ใครโจมตีเรา ปลอดภัยแล้วพลทหารเกิดอะไรขึ้นที่นี่นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยมันอะไรกัน พวกนี้คืออะไรมีพวกมันอีกเหรอ พวกมันเป็นตัวอะไรกันแน่พวกมันมีมากขนาดไหนกันเชียว เป็นตัวให้พร้อมไหมทุกคน เราไม่รู้เราจะเจออะไรบ้าง เฮ้ยอะไร
อะไร
ตกใจมัน
ทำไมห้องมันเปิดหมดเลยอะพี่
เฮ้ย เกือบแล้ว โอเคเปิดเรียบร้อยแล้วเจอเครื่องปั่นไฟแล้ว เจอแล้ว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  เฮ้ยเจอแล้วถังนึงเจอถังนึงเจอถังนึงระวังไว้ให้ดีพลทหารเราไม่รู้มันจะมาจากตรงไหนเจอแล้ว โอเคเหลือเครื่องสุดท้ายพลทหาร โอเคครบแล้วไปชั้นใต้ดินระวังด้วยระวังด้วย
Hole in the ceiling
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะน้อง ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นมันมืดมากเว้ย
Later.
ฝ่ายเกตีดิพี่เอง โหมึงไปไม่บอกกูสักคำเลยน้องโอเคผมนี่คือทั้งหมดคลิปนี้ผมในการเล่น PARACAM Chapter 1นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย